มันเข้ากัดกินคณะมโนราทั้งคณะ จนลำธารนี้กลายเป็นสีเลือด คลองอีปันเป็นคลองธรรมชาติแยกจากแม่น้ำตาปี จังหวัดสุราษฎร์ธานี เป็นคลองที่ในอดีตกล่าวกันว่า เป็นชุมชนจระเข้ซึ่งมีจระเข้น้อยใหญ่มากมายในสมัยนั้น เหตุใดถึงได้เรียกว่าจ้าววังโนรา ณ ค่ำคืนหนึ่ง คณะมโนรากลับจากการแสดงในยามดึก และเล่นเรือสำเภาขนาดใหญ่ผ่านเวิ้งกว้างคลองอีปัน ซึ่งมองในลำธารแล้วก็ดูปกติดี ทันใดนั้นเองก็ปรากฏจระเข้ขนาดใหญ่ ซ่อนกายอยู่ในวังน้ำ เข้าจู่โจมจนเรือหมุนคว่ำ หลังจากนั้นมันได้เข้าขย้ำฉีกกินเหล่ามโนราที่เคราะห์ร้าย จนหมดลำเรืออย่างสยดสยอง สถานที่แห่งนั้นจึงเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด และเมื่อน้ำไหลไปเรื่อยๆ ทำให้เลือดนั้นเต็มลำธาร ณ ที่แห่งนั้นจึงได้รับการเรียกขานกันว่าวังโนรา และชาวบ้านได้เรียกขนานนามเจ้าจระเข้ตัวนี้ว่าจ้าววังโนรา หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ไม่นานก็ปรากฏเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายสองราย ทั้งคู่เป็นชาวบ้านแถวนั้น วันนั้นทั้งสองคนออกไปตัดหวายตามปกติ ระหว่างเล่นเรือไปดันไปเจอจ้าววังโนราเข้า และทั้งสองก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ชาวบ้านแถวนั้นและผู้ใหญ่บ้านต่างระดมลูกบ้านออกตามหาแต่ก็ไม่เจอ พบเพียงเรือของทั้งสองคนที่คว่ำอยู่ แต่ชาวบ้านก็ไม่เชื่อว่านี่คือเหตุฆาตกรรมหรือโดนคนทำร้าย แต่ต้องเป็นฝีมือของสัตว์ขนาดใหญ่ เนื่องจากเรือแตกละเอียด จนชาวบ้านลงความเห็นกันว่า จ้าววังโนราฆ่าไปกิน อีกไม่กี่วันต่อมา ก็ปรากฏหญิงชาวบ้านกำลังจะกลับบ้าน แต่เมื่อผ่านวังโนรา แล้วก็หายตัวไปเฉยๆ ชาวบ้านพบเพียงเรือพายที่คว่ำพร้อมกับมีรอยแตกจากการขบกัดด้วยแรงมหาศาล หลังจากที่จ้าววังโนราได้ลิ้มรสชาติของเนื้อมนุษย์หลายๆครั้ง มันก็เริ่มรู้สึกติดใจเนื้อมนุษย์ จึงเริ่มออกอาละวาดกัดกินชาวบ้านที่เล่นเรือผ่านแถวนี้ ตั้งแต่เด็กยันคนแก่ ท่ามกลางความหวาดกลัวของชาวบ้าน ผู้ใหญ่บ้านได้ว่าจ้างหมอปราบจระเข้มือฉกาจจากแหล่งต่างๆ แต่ก็ดูเหมือนจ้าววังโนราจะรู้ทัน มันกบดานเงียบเหมือนนกรู้ พบเพียงแต่จระเข้ทั่วไป ชาวบ้านจึงเล่าลือว่ามันคือจระเข้ผีสิง แต่จะอย่างไรก็ตามด้วยความสามารถของโอมชุมทองพรานจระเข้หนุ่มฝีมือดีที่เข้ามาล่าเจ้าวัง จนมันต้องเป็นฝ่ายหนี หัวซุกหัวซุนบ้าง และถูกเผด็จศึกในไม่ช้า
Que vi na Tailândia.
หลังจากที่โอมชุมทองสังหารมันได้ ตัวเขาได้ไปนั่งบนตัวจ้าววังโนรา แต่ด้วยความใหญ่ของมันทำให้ขาของโอมชุมทองนั้นไม่ติดพื้น หลังจากที่มันตายไป ความสงบสุขของที่นี่จึงหวนกลับมาอีกครั้ง เหลือเพียงตำนานที่เล่าขานถึงความโหดร้ายอำมหิตของจระเข้ ที่มีชื่อว่าจ้าววังโนราห์ สำหรับคลิปนี้ถ้าผมเล่าผิดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ